ไล่มาตั้มไล่มาตั้ม ตั้ม ก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนครับที่ตามชมอยู่ ก็วันนี้จะมาลองชะโดดูครับวันนี้ ครับหลังจากเมื่อวานไปทอดแหมาหน้าดำคำเครียดเลยครับ มาลองดูครับ ที่จิบชะโด ใบพัดดังๆลองดูครับเจอตัวหรือเปล่า ใช้ได้วะ เฮ้ยตั้ม ขึ้นใหญ่ครับขึ้นใหญ่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไล่มาตั้มไล่มาตั้ม ตั้มโดนเหี้ยเอ้ยหลุดตั้ม หลุด ก็มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มครับเดี๋ยวยกเลยนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับวันนี้หนึ่งแต้มครับ นะครับหนึ่งแต้มสวยๆครับวันนี้ นะครับ ได้ฮะสายสวยวันนี้หนึ่งแต้มครับ นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานนักล่าสายบันเทิงด้วยนะครับ อันนี้มาหนึ่งแต้มครับสายสวยๆครับ นะครับแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ อีกกี่ตัวนะฮะวันนี้ นะครับ